เอา ช็อตแรกถ่ายไปช็อตแรกช็อตแรกคือไอ้อันนี้มา6 คนไอ้ชุดนี้รอก่อน
ผู้ต้องหานะครับที่บริเวณแยกราชภัฏ นะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปแต่ว่าคอมเมนต์กันตั้งแต่วันนั้น นะปรากฏว่า ผู้ต้องหา เรียนที่ วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับและวิทยาลัยในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตแห่งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ ฝ่ายผู้ต้องหา ฝ่ายผู้ตายนะครับฝ่ายผู้ตายก็ไป ตามหาตัวเพื่อจะ เอาเรื่องนะครับเพื่อจะเอาเรื่องฝ่ายผู้ตาย นะโดยที่นะหลังจากที่ไม่เจอตัวเมื่อวานเนี่ยผู้ตายไม่ได้อยู่ที่สถานศึกษานั้นนะครับ เมื่อผู้ตายผู้บาดเจ็บทราบก็ไปเช็คดูว่าคนที่ตามเอาเรื่อง ชื่ออะไร เรียนอะไรจนได้ชื่อได้เบอร์โทรศัพท์นะครับหลังจากนั้นก็มีการ โทรศัพท์ไปเคลียร์กันหรือไปท้าทายกันก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแน่ใจนะใช้รถยนต์ วีออสสีดำนะครับโตโยต้าวีออสสีดำป้ายแดง1คัน4คนนะแล้วก็โทรนัดกันเรียกกันมาแล้วฝ่ายผู้ตายกับผู้บาดเจ็บ ก็มากัน3คันจักรยานยนต์3คันคน6คนนะครับ ฝ่ายผู้ต้องหามาจอดรออยู่ก่อนหน้าแล้วก็โทรเร่งนะครับโทรเร่งเรียกให้ฝ่ายผู้ตายมาแล้วฝ่ายผู้ตายก็ขับรถเข้ามาจอดปรากฏว่าผู้ต้องหา ทั้ง4คนเนี่ยก็เดินลงจากรถมายืนรออยู่แล้ว พอฝ่ายผู้ตายมาถึงก็มีการ พูดโต้ตอบกันเล็กน้อยนะครับ ฝ่ายผู้ต้องหาที่เราจับกุมตัวได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงก็กล่าวอ้างนะครับกล่าวอ้างว่า ฝ่ายผู้ตายอาวุธออกมาจากบริเวณเอวนะครับฝ่ายผู้ต้องหาซึ่งเตรียมอาวุธปืนมาก่อนอยู่แล้วเนี่ยก็เลยใช้อาวุธปืนที่ตนเองถืออยู่เตรียมอยู่เนี่ยยิงใส่ผู้ตายนะครับ ยิงใส่ผู้บาดเจ็บนะจริงๆแล้วก็ โดนคนแรกที่ยิงเนี่ยก็คือที่เป็นคู่กรณีคอมเมนต์กันนะครับ
ถ่ายรูปไปหน่อย ถ่ายรูปไปหน่อยทุกคนเลยทุกคนเลย
ก็ น้องทำท่าออกไปเลยหันหลังไปเลย
ก็เหมือนถ้ายืนมายืนโดนให้ยืนโดนให้พอโอเค